เย้าสวัสดีครับ วันนี้นี่เห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าถามว่ามันคืออะไรผมตอบได้เลยว่า คือต้นถั่วแดงหลวงนะครับ แต่ว่าต้นนี้ ผมตัดกิ่งนี้ทิ้งไปเพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับ ผมเอาเชือกไปรัดมันเพื่อให้มัน ไต่ขึ้นตาม เสาอะครับ แต่ด้วยความที่แบบว่า ผมมัดปมไม่ดีนะครับมันก็เลยรัดมันจน เป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็โตสู้กิ่งอีกกิ่งหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องตัดทิ้ง อันนี้ก็ อยากจะแนะนำว่าเวลาเรา มัด เจ้าตัว ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เข้ากับเชือกนะครับก็เราพยายามจะทำ ห่วง ให้มันก่อนนะอย่างเช่นห่วงเนี้ย เพื่อไม่ให้มัน โตแล้วมันคับแน่นจนแบบ ทำให้ ไอเชือกนี่นะมันไปรัดต้นของมันอะ อาจจะเป็นห่วงเนี้ย ที่มันมี พื้นที่ให้มันขยายตัวได้ มากๆหน่อยนะครับแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งไปผูกกับสิ่งที่เราต้องการจะผูก อย่างเงี้ยมันจะทำให้ ต้นไม้มันไม่เสียหายนะครับ อันนี้วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ดีกว่า สวัสดีครับ